เคล้าๆให้มันเข้ากันนะ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมมีเมนูพิเศษมากๆซึ่งบอกว่าเมนูเนี่ยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกินมากๆนะครับนั่นก็คือเมนูปลาดุกทอดนะครับผัดพริกแกงหรือว่าบางคนนะครับก็จะเรียกว่าปลาดุกทอดผัดพริกขิงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่อร่อยทำง่ายมากๆนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกินเหมือนผมนะครับซึ่งสูตรที่ผมจะทำเนี่ยเป็นสูตรที่มีการใส่เครื่องสมุนไพรนะครับที่อาจจะค่อนข้างแตกต่างจากสูตรทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเริ่มจากเดี๋ยวล้างปลาดุกก่อนนะครับอันนี้ปลาดุกก็ซื้อมาจากตลาดนะครับเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นี่ผมล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาล้างด้วยน้ำส้มสายชูกับเกลืออีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้มันหายคาวนะครับนี่ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ อันนี้ก็คือการล้างเมือกของปลาดุกออกนะครับ สังเกตว่าพอเราใส่น้ำส้มสายชูกับตัวเกลือลงไปเนี่ย น้ำมันจะขุ่นๆแบบนี้คือเมือกปลามันหลุดออกมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปล้าง แล้วก็เอาตัวปลาขึ้นก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ปลาไปในกระมังอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมจะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปอย่างเดียวนะครับเพื่อให้ตัวปลามันมีรสเค็มนะครับก็ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวพอคลุกเคล้าเสร็จเนี่ยผมจะนำตัว ปลานะครับไปตากแดดสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ตัวเนื้อปลามันแห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอตัวปลามันแห้งเนี่ยเราไปทอดแล้วมันจะไม่กระเด็นนะครับ ก็คลุกให้มันทั่วๆนะครับแล้วก็ใส่กระจาดไว้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครมีถาด ที่มันใหญ่กว่านี้ก็ใส่กระจายกระจายนะครับ แล้วก็เอาเนื้อปลาไปตากไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หรือถ้าไม่ตากแดดก็คือทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ก็เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดตัวใบกะเพราก่อนนะครับ ทอดใบกะเพราเพื่อให้ ตัวน้ำมันนะครับ มันมีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็ตัวใบกะเพราเดี๋ยวเราจะเอาไปโรยหน้านะครับ ตัว ผัด ปลาดุกของเรานะครับ หลังจากทอดใบกะเพราเสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ เราพักทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทอดปลาดุกกันต่อเลยนะครับ นี่ก็ตั้ง กระทะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ ปลาดุกนะครับ ที่เราเอาไปตากแดดไว้นิดนึงนะครับ ให้มันพอหมาดๆแห้งๆนิดนึงนะครับ เราจะมาใส่ปลาดุกลงไปทอดกันเลยนะครับ เห็นไหมพอเราตากไว้ระดับหนึ่งนะครับ น้ำมันมันจะไม่ค่อย ระเบิดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือทอดให้น้ำมันมันท่วมเลยนะครับ เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้เลยนะครับ ทอดจนกว่าตัวปลาดุกมันจะกรอบเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ หลังจากทอดไปสักพักนะครับเนี่ยสังเกตว่าตัวเนื้อปลามันจะเริ่มแบบ เหลืองแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็มากลับสักหนึ่งรอบนะครับ สังเกตว่ามันจะติดกันเป็นแพเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา นำขึ้นไป พักสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็รอให้มันเย็นเนี่ย มันจะกรอบแล้วเราก็จะดึงออกได้ง่ายนะครับ นี่ผมจะทอดอีกนิดนึงนะครับ ให้มันกรอบกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็หลังจากเราทอดปลาดุกจนมันกรอบได้ที่นะครับ ก็ให้เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนผสมตัวแรกนะครับ ก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะครับ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ผมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นก็ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อันนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ระหว่างผัดพริกแกงนะครับ เราก็จะมาดูเครื่องกันนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระชายซอยนะครับ ลูกพริกไทยพริกชี้ฟ้าแดงซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ ตัวนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าสูตรที่บ้านผมก็จะใส่นิดนึงเพื่อให้มัน มีความหอมนะครับ ถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำมันลงไปได้นะครับ นิดหน่อย พอผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกแกง เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ผมจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับอันนี้ใส่ไปก้นกระทะนะครับ ใส่ไป แล้วก็ ก่อนใส่นะครับ อย่าลืมชิมพริกแกงก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีพริกแกงแต่ละที่นะครับ มันจะมีความเค็ม ไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นพอใส่น้ำปลาไปนะครับ ผมจะใส่ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ ให้รสชาติมันออกหวานนิดนึงนะครับ พอผัดจนน้ำตาลมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับนิดหน่อย นี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องนะครับ ก็คือกระชายพริกไทยอ่อน แล้วก็พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ลองชิมรสดูนะครับ อันนี้ผมจะเติมน้ำตาลไปอีกนิดนึงนะครับ มันยังออกเค็มนิดนึงนะ แล้วก็เติมน้ำไปอีกนิดหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับ พอ ปรุงรสจนได้ที่นะครับ แล้วก็ผัดให้น้ำมันแห้งๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ตัวปลาดุกที่เราทอดกรอบไว้ลงไปนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าเนี่ยพอ มัน เย็นนะครับ ผมก็มาแกะเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นสวยงามปกตินะครับ ใส่ไปเราก็แค่คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ สูตรนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของตัวกระชายแล้วก็พวกลูกพริกไทยนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะแห้งๆเคลือบๆกับตัวปลาดุกนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำน้ำมากนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำมากเนี่ย ตัวปลาดุกมันจะกรอบไม่นานนะครับ แล้วก็ เคล้าๆให้มันเข้ากันนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ